กุยช่ายกะหล่ำปีแป้งเปลือยทำง่ายๆราดน้ำจิ้มสูตรเด็ด เพื่อนๆเลือกเลยนะคะ จะทานแบบนึ่งหรือจะเอาไปทอด อร่อยทั้งสองแบบเลยค่ะ จะเริ่มต้นจากการเตรียมกะหล่ำปีก่อนเลยนะคะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็แครอทนะคะนำไปล้างแล้วปอกเปลือกให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ เห็ดหอมก็นำไปแช่น้ำก่อนนะคะ เสร็จแล้วนำกะหล่ำปีมาซอยเลยค่ะ เจ๊ปานมีตัวช่วยนะคะ ไม่ต้องใช้มีดซอยแล้วค่ะ ใช้วิธีนี้สะดวกมากๆเลยนำกะหล่ำปีใส่เข้าไปในเครื่องเลยนะคะ แล้วก็บดมันจะเร็วมากๆเลยค่ะ เครื่องตัวนี้ใช้ดีมากๆ สะดวกรวดเร็วทันใจ ผลงานออกมาเหมือนเราหั่นเองเลยนะคะ เจ๊ปานใช้กะหล่ำปีประมาณหนึ่งหัวหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ซอยออกมาแล้วได้ประมาณนี้เลยนะคะ แน่นถาดเลยค่ะ เยอะมากๆเลย เรามาเตรียมซอยแครอทกันนะคะ ไม่ต้องใช้วิธีซอยแบบธรรมดาแล้วค่ะ วิธีนี้สะดวกมากๆ รวดเร็วทันใจ ยังไม่ถึง สามสิบ วินาทีเลยค่ะ ก็ได้แครอทออกมาเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ทั้งหัวได้เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ สะดวกรวดเร็วมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเอาแครอทใส่ลงไปในถาดที่มีกะหล่ำปีเลยนะคะ และสุดท้ายค่ะ เราจะมาบดเห็ดหอมกันนะคะ ไม่ต้องใช้วิธีหั่นเต๋าหรือว่าใช้มีดแล้วค่ะ ใส่ลงไปในเครื่องบดแป๊บเดียว ก็ได้เห็ดหอมที่พร้อมใช้งานแล้วค่ะ นำใส่ลงไปในถาดเลยนะคะ เตรียมผักทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปรุงง่ายๆนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปเลยค่ะ แป้งมัน แล้วก็พริกไทยนะคะ สุดท้ายค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ เติมน้ำนะคะ น้ำเปล่าประมาณหนึ่งลิตรค่ะ แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อกันนะคะ คลุกเคล้าให้แป้งละลายกับน้ำ แล้วก็เนื้อของผักนะคะ ใช้ทัพพีกดเบาๆให้ทุกอย่างแน่นๆแบบนี้ค่ะ เจ๊ปานจะใช้วิธีนึ่งในกระทะนะคะ ตั้งกระทะใส่ที่รองหม้อ ใส่น้ำลงไป วางถาดกุ้ยช่ายลงไป หาฝาปิดแบบนี้ค่ะ ใช้เวลานึ่ง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ระหว่างรอเรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มสูตรง่ายค่ะ เตรียมซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ น้ำส้มสายชู พริกตำ พริกขี้หนูตำนะคะ แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อย น้ำร้อน คนส่วนผสมให้ทุกอย่างละลายเข้ารสกัน เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดของเราทำง่ายมากๆ กุ้ยช่ายของเราก็ถึงเวลาแล้วนะคะ นึ่งจนครบเวลาแล้ว ใช้ส้อมจิ้มลงไปแบบนี้ค่ะ ถ้าสุกแล้วจะไม่มีน้ำแป้งติดออกมาที่ส้อมนะคะ พักให้กุ้ยช่ายเซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วนำมาหั่นแบ่ง พร้อมที่จะรับประทานแล้วค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆพร้อมทานเลยค่ะ ทำทานเองง่ายๆ กะหล่ำปีหนึ่งหัว ทำได้มากเป็นถาดเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อกะหล่ำปีแน่นๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เจ๊ปานเน้นใส่แป้งน้อยหน่อยนะคะ อยากทานผักเยอะๆ เจ๊ปานเอามาทอดด้วยนะคะ เผื่อคนที่ชอบแบบทอด ทอดไฟกลางจะได้กุ้ยช่ายที่กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมากๆเลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟเป็นจานหรูแล้วค่ะ กุยช่ายกะหล่ำปลีแป้งเปลือย ทำง่ายๆ ราดน้ำจิ้มสูตรเด็ด เพื่อนๆเลือกเลยนะคะ จะทานแบบนึ่งหรือจะเอาไปทอด อร่อยทั้งสองแบบเลยค่ะ กะหล่ำปลีบ้านเราหาง่าย ราคาไม่แพง นำมาทำกุยช่ายแบบนี้ เป็นของว่างทานเล่นที่มีประโยชน์ และทำง่ายด้วยวัตถุดิบในครัว ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ